สวัสดีครับ วันนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็ จะเล่าให้ฟังนะครับ ก็เอาข่าวมาจาก ชาวบ้านชาวช่องเขาอีกแล้ว <laughs> นะครับคือถ้าเกิด ไม่ไลฟ์เนี่ยก็จะเป็นข่าวจากชาวบ้านชาวช่องเขาแหละจากสำนักข่าวต่างๆ เพราะว่าอะไรไม่ได้ว่า คือบางครั้งเนี่ยทำคอนเทนต์เกือบทุกวันนะฮะวันหนึ่ง เฉลี่ย2คลิปนะฮะ ก็มันก็อาจจะมีเรื่องราวที่เรา เขาเรียกว่าไง หาไม่ได้หรือพูดง่ายคืออาจจะหมดมุกก็ได้นะพูดแบบจริงๆจังๆคือหมดมุกอะแต่ว่าไม่ใช่หมดมุกหรอกเพราะว่าจริงๆผมก็จะมี เรื่องราวที่มีคำถามนะฮะ ที่ไลน์เข้ามาเยอะแต่ว่าอันนั้นผมก็จะเอาคัดเอาไว้เป็นคำถามที่ควรจะทำเป็นคลิปนะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเอาข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตเนี่ย มันน่าจะดีกว่าแล้วก็ อาจจะสอดแทรกสิ่งที่ผมรู้สิ่งที่ผมมีประสบการณ์ ก็จะสอดแทรกกันไปนะผมว่ามันก็น่าจะได้ประโยชน์นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจของไทยอีกแล้ว นะครับ แต่ที่บอกผมเองไม่กล้าที่จะวิพากษ์วิจารณ์เศรษฐกิจ หรือแนะนำว่าควรจะต้องทำอะไรยังไงเพราะว่า ไม่กล้าขนาดนั้นไม่เก่งขนาดนั้น นะเอาเป็นว่าก็เอาหนังสือพิมพ์มาอ่านให้ฟังมาเป็นบทความอ่านให้ฟัง นะครับแล้วก็ถ้ามันมี อะไรที่ผมสามารถสอดแทรกที่ผม มั่นใจว่าผมรู้จริงๆเนี่ยก็พูดกันเข้าไปแต่ถ้าไม่รู้ไม่กล้าพูดอันนี้เราออกตัวไว้ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับเขาบอกว่า ปีนี้รู้อยู่แล้วว่าเศรษฐกิจไทยไม่ดี ปีหน้าก็อาจจะดีกว่าปีนี้ปีหน้าคงดีกว่าปีนี้แหละแต่ถ้าจะฟื้นกันไปก่อนที่จะถึง เขาเรียกว่าไงก่อนที่แบบที่โควิดมันจะมาประมาณปี61 62เนี่ยนะครับ มันอาจจะต้องไปรอปี65นะครับ ครับทีนี้มาดูว่านะครับถ้าเศรษฐกิจไทยจะฟื้นปีหน้า เขาเรียกว่าแบบ ควรจะเป็นนะฮะ มันจะต้องรักษาแผล3แผลนี้ ให้ได้นะเดี๋ยวไปดูกันว่าแผล3แผลนี้มีอะไรบ้างที่ต้องรักษาให้หายนะครับแล้วก็ไปดูกันว่า3อุตสาหกรรม3ธุรกิจที่น่าเป็นห่วง นะครับที่จะฟื้นตัวช้า นะเพื่อนๆคนไหนที่ทำงานอยู่ เป็นลูกจ้างหรือประกอบธุรกิจอยู่ในแวดวงสามอุตสาหกรรมนี้ ต้องระวังนะ ให้คาดเดาไม่ยากเลยอันดับแรกผมว่าใครๆก็เดาถูก อุตสาหกรรมที่ฟื้นตัวยากที่สุดก็คือท่องเที่ยว นะครับเกี่ยวเนื่องกับท่องเที่ยวโดนหมด อุตสาหกรรมที่2คืออสังหาริมทรัพย์นะครับ อุตสาหกรรมที่3คือรถยนต์นะอย่างรถยนต์เนี่ยนะตอนนี้อยู่ในช่วงของมอเตอร์โชว์ใช่ไหมเดี๋ยวลองไปดูว่าสรุปยอดขายของปีนี้เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเป็นยังไงก็รู้แล้วว่าพอไปได้ไหมนะครับแต่ว่าก็ drop ลงไปกว่าเดิมค่อนข้างเยอะ นะครับ ทีนี้มาดูเนื้อหาสาระกันดีกว่านะครับวันนี้ผมเอาข้อมูลมาจากประชาชาติธุรกิจนะฮะ เขาบอกว่านะฮะศูนย์วิจัยกสิกรและก็ไทยพาณิชย์เนี่ยพยากรณ์เศรษฐกิจไทยปีหน้าเนี่ยนะฮะยังโตต่ำ ความเสี่ยงสูง3แผล 3แผลเป็นนะเขาใช้ว่า3แผลเป็นฉุดรั้งการฟื้นตัว จี้นะฮะจี้ให้รัฐอัดเม็ดเงินกระตุ้นต่อเนื่อง ห่วง3อุตสาหกรรมหลักฟื้นตัวช้าคือท่องเที่ยวอสังหาและรถยนต์ นะครับ ทีเนี้ยนะฮะหลายๆคนบอกว่า วันนี้อ่านข่าวมานะมีบิ๊กอสังหารายหนึ่งคือคุณเศรษฐาทวีสินแกเร่งและแกจี้บอกว่ารัฐบาลต้องกู้เงิน และอัดเงินลงไป นะบางครั้งเนี่ย บางคนก็จะบอกว่ารัฐบาลดีแต่กู้เก่งแต่กู้หาเงินไม่เป็นอะไรก็ว่ากันไปนะแต่ว่าตอนนี้จะกู้หรืออะไรก็ตามนะครับ ต้องเอาเงิน ไปถึงมือประชาชนนะแล้วต้องโดนเขาเรียกว่าโดนตรงจุดนะ แล้วก็คือโดนแล้วมันจะหมุนน่ะ อย่างตอนนี้มันจะมีอะไรคนละครึ่งเนี่ยอะไรเนี่ยประมาณเนี้ยคนละครึ่งนะใช่ไหม ผมก็ไม่ได้ใช้เขาอะนะเพราะว่าไม่ได้ลงทะเบียนนะครับแต่ว่า เขาบอกว่ามันกระจายแล้วมันสะพัดดีเพราะมันลงไปถึงพ่อค้าแม่ค้าจริงๆมันไม่ใช่ไปแบบ ไปถึงนายทุน ที่เป็นเขาเรียกว่าไงผู้ครอบครองตลาดส่วนใหญ่ของประเทศนะไอ้โครงการคนละครึ่งมันลงไปถึงมือประชาชนจริงๆนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่า สามแผลเป็นที่ว่าเนี่ยนะฮะมันจะ ต้องรักษายังไงแล้วมันคือแผลอะไรบ้าง นะครับก่อนอื่นนะฮะไปดูข้อมูลก่อนนะเขาบอกว่าอย่างนี้ เขาบอกว่านะฮะให้รัฐอัดฉีดกระตุ้นเศรษฐกิจให้ต่อเนื่องนะครับ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐเนี่ยยังมีความจำเป็นที่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง โดยประเมินว่านะฮะเงินงบประมาณเนี่ยภาครัฐที่เหลือจากพรก.กู้เงิน1ล้านล้านบาท รวมกับพรบงบประมาณรายจ่ายปี64เนี่ยมีจำนวนราวๆ500,000 ล้าน อันนี้เขาบอกว่าน่าจะเพียงพอนะที่จะดูแลเศรษฐกิจโดยไม่ต้องมีการก่อหนี้เพิ่มเติม ภายใต้สถานการณ์ที่ไม่มีการแพร่ระบาดในประเทศอย่างรุนแรง จนต้องมีมาตรการล็อกดาวน์อีกครั้งนะคือตอนนี้มันจะมีเงินเหลืออยู่นะจะมีเงินเหลืออยู่ประมาณ500,000 ล้าน นะครับที่แบบเก็บรวบรวมเก็บหอมรอมริบมาไม่ต้องตั้งงบประมาณในการกู้เพิ่มนะ500,000 ล้านอัดฉีดลงไปนะเอาให้ตรงจุดนะแต่ต้องบอกก่อนว่าต้องไม่มีการล็อกดาวน์อีกแล้วนะโควิดต้องไม่ระบาดอีกแล้วนะถ้าใช่อย่างนั้นน่าจะโอเคนะครับ ครับทีนี้มาดูนะฮะว่า3แผลเป็นนะ ที่นะถ้ามันไม่หายดีแล้วมันไม่เป็นเขาเรียกว่าไงนะเป็นแผลเป็นที่มันเป็นร่องรอยเยอะนะ คือต้องรีบรักษาให้หายเนี่ยนะถ้ารักษาหายเศรษฐกิจก็พอโอเคนะแต่ถ้าเกิดมันยังเป็นแผลอยู่เนี่ยนะเขาบอกว่า3แผลเป็นทางเศรษฐกิจฉุดรั้งการฟื้นตัว นะครับส่วนของสำนักวิจัยของไทยพาณิชย์เนี่ยเขาบอกว่าปี64เนี่ยเศรษฐกิจไทยจะขยายตัวแค่ 3.8% นะการตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนะครับ แต่ผลดีของเขาบอกว่าก็คือมันจะมีเพราะมันจะขยายตัวเพราะมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็วัคซีนนะพอมีวัคซีนเนี่ยมันก็จะมีผลดีต่อการท่องเที่ยวนะครับเขาบอกคาดว่าช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ยเป็นหลักเนี่ยขณะที่แผลของทางเศรษฐกิจในตลาดแรงงานธุรกิจ SME และหนี้ครัวเรือนเป็นตัวฉุดรั้งเศรษฐกิจที่สำคัญ นะครับ ก็คือ3แผลเป็นเนี่ยนะครับมันจะมีอะไรบ้างคือ แรงงานก็คือคนตกงาน แล้วก็2ก็คือ แผลที่2คือธุรกิจ SME ที่มันจะไปไม่รอด นะแล้วก็สุดท้ายคือหนี้ครัวเรือนอันนี้จะฉุดรั้งเศรษฐกิจ นะครับ ผู้บริหารของ ศูนย์วิจัยของไทยพาณิชย์เนี่ยเขาบอกว่านะครับถึงแม้ว่าจะกลับมาขยายตัวเป็นบวกนะจากฐานที่ต่ำ นะ การฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกเม็ดเงินของภาครัฐทั้งในงบประมาณและมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมรวมถึงการกระจายวัคซีนในครึ่งหลังของปี นะแต่ผลของแผลเป็นทางเศรษฐกิจจะยังคงกดดันการฟื้นตัวของอุปสงค์ของภาคเอกชน ในส่วนของเม็ดเงินภาครัฐคาดว่าจะมีจำนวนมากกว่าที่เคยคาดการไว้ โดยเฉพาะการลงทุนภาครัฐที่มีแนวโน้มจะขยายตัวได้ดีถึง 9.8% นะครับนอกจากนี้นะฮะที่บอกว่ายังมีวงเงินเหลือจากพรก.กู้เงิน1ล้านล้านอีกประมาณ5 แสนล้านเนี่ยที่รัฐสามารถใช้ได้เลยนะครับซึ่งไม่ต้องมาตั้งเบิกเขาเรียกว่าตั้งเป็นออก เป็นกู้เงินอีกแล้วคือมันเหลืออยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็บอกว่าล่าสุดเนี่ยที่รัฐบาลได้ออกมาตรการ คนละครึ่งระยะที่2เนี่ย และให้เงินสนับสนุนเพิ่มเติมกับผู้ถือบัตรสวัสดิการเนี่ย นะครับรวมถึงการขยายเวลามาตรการเราเที่ยวด้วยกันซึ่งเป็นสัญญาณว่ารัฐพร้อมจะใช้มาตรการเพื่อพยุงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นผลดีต่อการใช้จ่ายของภาคเอกชนนะครับ เขาบอกทีนี้ภาคการส่งออกของไทยเนี่ยมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะโดยคาดว่าจะขยายตัวอยู่ที่ 4.7% ตามทิศทางของเศรษฐกิจและการค้าโลก นะครับอย่างไรก็ดีนะฮะเขาบอกว่าปัญหาการขาดแคลนและต้นทุนที่สูงขึ้นของตู้คอนเทนเนอร์ <laughs> ปัญหานี้ก็มีด้วยเหรอวะเนี่ย โดยเฉพาะในช่วงปลายปีต่อเนื่องจนถึงช่วงต้นปีหน้านะ แล้วก็แนวโน้มค่าเงินบาทที่แข็งนะ ตามทิศทางการอ่อนค่าของดอลลาร์นะแต่ไทยเนี่ยแม่งแข็งกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอะนะ มันก็เลยมีปัญหา นะครับ เขาบอกว่า นอกจากนี้นะฮะเศรษฐกิจไทยจะยังคงได้รับปัจจัยกดดันจากแผลเป็นเศรษฐกิจ ซึ่งสรุปอีกทีนะแผลเป็นทางเศรษฐกิจคืออะไรบ้างคือ 1 ความเปราะบางของตลาดแรงงานนะก็คือการว่างงานที่ยังคงอยู่ในระดับสูง นะการทำงานต่ำ ไม่เข้าใจการทำงานต่ำระดับที่เพิ่มขึ้นผมอ่านผมก็งงนะเอาเป็นว่ามันมีการว่างงานเยอะแล้วกันนะแล้วก็งงๆนะ <laughs> คือ1เนี่ยแผลเป็นข้อที่1คือมีการว่างงานเยอะ2นะครับการเปิดปิดกิจการที่ยังซบเซาต่อเนื่องนะก็คือธุรกิจ SME น่าเป็นห่วงนะครับ3คือปัญหาหนี้ครัวเรือนต่อรายได้ที่เพิ่มสูงขึ้นมาก นะครับ จริงๆหนี้ครัวเรือนต่อรายได้เพิ่มสูงขึ้นมากหนี้มันไม่ได้เพิ่มนะ แต่ว่ารายได้มันลดนะถ้าเทียบหนี้ครัวเรือนต่อ GDP เนี่ยก็คือมันขยายตัวเพิ่มขึ้นเพราะ GDP มันติดลบ นะเขาว่าแผลเป็นทั้ง3ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่เป็นข้อจำกัดต่อการฟื้นตัวของการบริโภคและการลงทุนภาคเอกชนในระยะข้างหน้าทำให้นะครับแม้ว่าเศรษฐกิจจะขยายตัวได้ในปีหน้า แต่ต้องพึ่งพาการใช้จ่ายของภาครัฐค่อนข้างมาก และระดับ GDP ทั้งปีในปีหน้าจะยังต่ำกว่าระดับในปี 2562นะ น่าจะแน่นอนอยู่แล้วนะครับทีนี้เขาบอกว่ามันมีอันนึงนะที่เป็น5ปัจจัยเสี่ยงฉุดเศรษฐกิจในปีหน้านะ ต้องลองดูว่าไอ้ปัจจัยเหล่านี้5ปัจจัยมันจะมีผลมากน้อยแค่ไหน นะปัจจัยที่1คือการระบาดระลอกใหม่ของโควิดอันนี้ช่วยไม่ได้ <laughs> ถ้ามันมานะตอนนี้ก็ดูแววว่าจะมาหรือเปล่านะ2คือแผลเป็นทางเศรษฐกิจที่อาจจะส่งผลต่อเสถียรภาพทางการเงินกับสถาบันการเงินนะก็คือหนี้เสียที่มันจะเพิ่มขึ้น นะครับ3คือปัญหาด้านการเมืองนะครับ4คือภัยแล้ง นะ5คือ ความแข็งตัวของค่าเงินบาท นะที่มันแข็งเร็วกว่าคู่แข่งแล้วมันแข็งมากกว่าคู่แข่ง นะ ไม่รู้มันจะแข็งกันนักอะไรกันนักกันหนาในค่าเงินบาทเนี่ย นะครับคือฝรั่งหรือเงินเมืองนอกมันมั่นใจอะครับมันมั่นใจเมืองไทยมันก็เอาเงินไหลเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาแข็งตัวค่าเงินบาทก็เป็น1ใน5ปัจจัยเสี่ยง ฉุดเศรษฐกิจในปีหน้านะ แล้วก็ มีอันนึงที่ต้องเป็นห่วงบอกว่าในระยะปานกลางเนี่ยนะฮะต้องจับตาบริษัทที่เรียกว่า zombie firm คือธุรกิจที่ขาดความสามารถในการทำกำไรเพื่อชำระดอกเบี้ยติดต่อกันเป็นเวลานานคือ zombie firm เนี่ยเขาเรียกว่าค่า ICR นะผม น่าจะใช้ interest coverage อะไรสักอย่างนะ coverage นะ ผมเดาว่างั้นนะค่า ICR คือพูดง่ายคือ กำไรเนี่ยมันน้อยกว่าดอกเบี้ยที่ต้องจ่าย นะกำไรมันน้อยกว่าดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายคือ มาร์จิ้นมันต่ำนะแต่มันมีกำไรอยู่นะแต่มันไม่ขาดทุน มันจะขาดทุนก็ต่อเมื่อต้องมาจ่ายเงินกู้อะนะแต่ว่าบริษัทพวกนี้มันคือผีดิบอะคือเหมือนกับซอมบี้มันจะตายซากใช้คำว่าตายซากแล้วกัน มันจะมีเยอะขึ้นในประเทศไทยบริษัทเหล่านี้มันจะมีเยอะขึ้นเรียก บริษัทที่ zombie firm เนี่ยมันจะมีเยอะขึ้น นะครับ ทีนี้มาดูว่า3อุตสาหกรรมหลักที่จะฟื้นตัวช้านะใครทำงานอยู่ทำธุรกิจอยู่ใน3อุตสาหกรรมนี้ก็ ลองหาวิธีการปรับตัวดูนะ3อุตสาหกรรมมีอะไรบ้างท่องเที่ยวอสังหาและรถยนต์นะที่จะฟื้นตัวช้า นะครับศูนย์วิจัยกสิกรเขาบอกว่า ทิศทางอุตสาหกรรมปี 64นะมองว่าแม้อุตสาหกรรมหลักของไทยส่วนใหญ่จะฟื้นตัวเป็นบวก แต่ก็เป็นผลจากฐานที่ต่ำมากในปี 63 และเนื่องจากแต่ละอุตสาหกรรมมีเงื่อนไขที่ต่างกันเส้นทางการฟื้นตัวจึงไม่เท่ากัน นะครับอุตสาหกรรมที่ฟื้นตัวช้าและมีประเด็นติดตาม3อุตสาหกรรมสำคัญคือ 1. การท่องเที่ยวนะครับซึ่งจะยังได้รับผลกระทบหนักจากโควิด ทำให้ภาครัฐคงต้องพิจารณามาตรการช่วยเหลือที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น ทั้งสินเชื่อเสริมสภาพคล่องรวมถึงการจัดตั้งกองทุน แล้วก็การตั้ง warehouse นะ warehousing นะโกดังเก็บหนี้ที่ผมเคยทำคลิปไป นะเพื่อประคองธุรกิจส่วนใหญ่ให้มีโอกาสเป็นไปได้ไปต่อได้เป็นไปได้ให้ธุรกิจออกไปต่อได้นะครับ อุตสาหกรรมที่2คืออสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยเนี่ย นะที่อาจจะมีประเด็นด้านสภาพคล่องท่ามกลางหน่วยเหลือขายสะสมที่คาดว่าจะสูงราว 2.2 แสนหน่วย นะณสิ้นปี 64 ดังนั้นเนี่ยผู้ประกอบการจึงยังต้องรอบคอบในการเปิดตัวโครงการใหม่ นะครับ อุตสาหกรรมสุดท้ายอุตสาหกรรมที่3ที่จะฟื้นตัวช้าคือรถยนต์นะเขาบอกว่านะครับเริ่มมีสัญญาณฟื้นตัวและคงผ่านปัญหาเฉพาะหน้าได้ แต่ถัดจากนี้อุตสาหกรรมจะเจอโจทย์ที่ต้องยกระดับการผลิตไปสู่รถยนต์แห่งอนาคต มิฉะนั้นจะสูญเสียศักยภาพเติบโตในตลาดส่งออกได้ ซึ่งภาพนี้ก็นับเป็นความท้าทายสำหรับอุตสาหกรรมอื่นๆ ที่หากไม่ปรับตัวให้ทันการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะสูญเสียความสามารถในการแข่งขันไปอย่างถาวร อันนี้อยากจะพูดถึงเรื่องรถไฟฟ้านะครับ ผมว่ายังไงก็ยังไม่มาหรอก อีก น่าจะเป็น10ปีนะน่าจะเป็น10ปีนะครับนี่คือ3บาดแผลก็คือ คนตกงาน SME เจ๊ง แล้วก็หนี้ครัวเรือน นะครับ แล้วก็3อุตสาหกรรมที่ฟื้นตัวช้าท่องเที่ยวอสังหา และรถยนต์นะครับ3แผล3อุตสาหกรรม นะครับสรุปให้ฟังตามนี้ข้อมูลดีๆจากประชาชาติธุรกิจสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ